สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะไปปรับใช้ไปแนวทางของชีวิตนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ รับฟังคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ และก็เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านใน วันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์วันนี้ดวง จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิต หรือว่าโชคลาภจะมีหรือไม่นะครับ มาดูกันได้เลยครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับ ถ้ามองไปถึงภาพรวม จุดหมายปลายทาง อนาคตดีนะครับร่ำรวยรับเงินจำนวนมากๆนะครับ แต่ในช่วงรอย ปัจจุบันนะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคบางเรื่องบางอย่างนะครับ มีจุดเด่นเยอะ แต่ว่าอาจจะมีจุดที่เป็นความ กังวลอยู่ด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับ จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น ราชินีพระจันทร์หรือว่า High Priestess นะครับ เป็นดวงเรื่องบุคลิกภาพ สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้ท่านจะเด่นเวลา ทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก การพบปะการเจรจาการทำธุรกิจการค้าขายการติดต่อกับผู้คนเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือไม่ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับ ความบันเทิงนะครับ เป็นศิลปะเป็นการแสดง ภาคกลางวันกลางคืนก็ว่าไปนะครับ มีโอกาสก็จะเด่นมาด้วย คนประทับใจท่านจะเชื่อมั่นแสดงออกมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นออกมา อย่างมากนะครับ ก็เป็นที่มาของรายได้การเงินด้วย แต่เวลา มันพลิกกลับ เวลาท่านอยู่คนเดียว อาจจะกลับบ้าน มีความเครียดสะสมอยู่ในใจ มีความคิด มีความวิตกเรื่องโน่นนี่นั่นต่างๆเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของ ความหวาดกลัวบางเรื่องนะครับที่มันสะสมอยู่แล้วนะครับเวลาอยู่คนเดียวก็มักจะวนกลับมาที่ตัวท่านเชื่อมโยงไปถึงปัญหาสุขภาพที่ไม่ดีก็อาจจะเกิดตามมาด้วย ก็ต้องดูแลจัดการเรื่องความคิดตัวเองให้ได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองก็เป็นเก้าดาบนี่คือกระบวนการ ที่รู้สึกว่าไม่ดีนั่นแหละมันเข้ามา อาจจะมีปัญหาจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวฝนฟ้าอากาศบรรยากาศอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบต่อการงานของท่านด้วย ทำให้เกิดปัญหาหยุดชะงัก หรือไม่ก็เรื่องไม่ดีนะครับก็จะมีความเครียดความกังวลตามมาด้วย บรรดาสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะอยู่ไกลแต่ว่ามีผลกระทบก็ได้ รวมทั้งเรื่องของสุขภาพที่ท่านต้องยอมรับในช่วงแบบนี้คือบางทีเราอาจจะฝืนทำอะไรมากๆไม่ได้ก็ต้องยอมรับนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นหกเหรียญ เรื่องการเงินนะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือนะครับ และก็ในอีกด้านหนึ่งท่านก็เป็นคนใจใหญ่ใจสปอร์ต ได้เงินมาก็แบ่งปันคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น หรือบางคนนะครับก็เน้นไปที่เรื่องของการให้ทานสร้างกุศลด้วยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ได้เงินใช้จ่าย เงินสะพัดเงินคล่องนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับมาดูจุดหมายปลายทางคือ ดวงจักรพรรดินีนะครับนั่นคือโอกาสที่ดี โชคลาภทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงชีวิตจะดีขึ้นนะครับนี่คือโอกาสที่จะร่ำรวยด้วยรับทรัพย์จำนวนมากๆนะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการค้าขายการทำงานทางด้านการ ที่ใช้สื่อทั้งหลายทั้งปวงด้วยจะประสบผลสำเร็จนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้จะเด่นในเรื่องนี้นะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีมากๆและงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงงานภาคของการบริการทั้งหลายทั้งปวงการประชาสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะครับไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์ เด่นนะครับ มีรายได้มีความเชื่อมั่นในตัวเองเวลาทำงานนะครับแต่ท่านอาจจะมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับมีความสับสนมีปัญหาต่างๆเข้ามามีความกังวลเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวก็เป็นที่มาของความเครียดด้วยรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย การเงินก็จะดีขึ้นนะครับรายรับรายได้ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยแบ่งปันสร้างบุญกุศลและที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีโชคใหญ่มีความมั่นคง สำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาครับเป็น ดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้เดินหน้าต่อไปสู่ความ มั่นคงนะครับร่ำรวยด้วยมีโอกาสที่ดีขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆเติบโตและมีเรื่องของอสังหาด้วยนะครับเด่น รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็น อย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปดไม้เท้านะครับ แปดไม้เท้านี่คือการขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับบางคนก็จะมีงานหลักทำอยู่แล้วทีนี้ท่านก็มองไปถึงการขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆเติบโตได้บางคนก็จะมีงานหลักและก็เพิ่มงานเสริมเข้ามาด้วยก็ได้ งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับจะเด่นเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องบ้านต่างๆนะครับบางคนก็ซื้อมาขายไปปรับปรุงนะครับเป็นนายหน้าค้าขายเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาต่างๆดีนะครับ และบางคนก็ยังจะมีจุดที่เด่นมากกว่านั้นคือมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเองด้วยได้บ้านหรือไม่ก็มีที่ดินเข้ามานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีไม้เท้านะครับในเรื่องของสุภาพสตรีกับการงานนะครับก็จะเด่นมาด้วย ชาววันจันทร์นะครับวันนี้เด่นทำงานสร้างสรรค์อาชีพต่างๆได้ดีเยี่ยม หรือถ้า ท่านกำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับจากผู้ใหญ่เกี่ยวกับการงานนะครับมุ่งไปที่ท่านสุภาพสตรีก็แล้วกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือท่านนะครับใครมีเจ้านายเป็น สุภาพสตรีวันนี้ก็จะสบายใจได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราเป็นสเตรงนะครับขออภัยนะครับสเตรงคือความมั่นใจ เข้มแข็ง และก็แก้ไขปัญหาได้รวดเร็วของสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับ วันนี้ก็จะมีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับตัดสินใจมักจะไม่พลาดโอกาสมีมาตลอดและก็ผ่านได้รับความสำเร็จนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างนะครับ โอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสาม ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับโอกาสของการงานได้งานเริ่มต้นงานหรือไม่ก็มีช่วงเวลาของการวางแผนว่าจะเดินทาง ไปอบรมไปสัมมนาไปศึกษาเรียนต่อในช่วงเวลาสั้นๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการ วางแผนว่าไปทำสัญญาเจรจาตกลงกับ ลูกค้าใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับทีนี้ทรัพย์สินรายได้ก็จะเกิดขึ้นมาและโอกาสด้านที่ดีอื่นๆก็จะตามมานะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นคือเรื่องของการงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับการค้าขายการเสริมสร้างธุรกิจต่างๆรวมทั้งงานเสริมก็จะตามมาด้วยงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็จะเด่นขึ้นการอบรมการสัมมนาการค้าขายต่างๆจะดีขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับสุภาพสตรีชาววัน จันทร์นะครับวันนี้เด่นทั้งเรื่องของการทำงานด้วยเด่นทั้งเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับและที่สำคัญวันนี้โอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นโอกาสการงานโอกาสการเงินหรือไม่การเดินทางการสร้างสิ่งดีๆด้วยนะครับก็จะมีแนวโน้มที่ดีรวมทั้งโอกาสความรักด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภนะครับเป็นอย่างไรมีหรือไม่นะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้ก็จะเด่นในเรื่องของ การแก้ไขปัญหานะครับปัญหาที่ เกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ดีก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็นำมาแก้ไขสะสางปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็เรื่องที่เชื่อมโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือไม่ก็สร้างบุญกุศลด้วยนะครับก็จะเด่นขึ้นมาในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดอ่อนไหวอ่อนที่มันเป็นเปราะบางยังมีนะครับเรื่องของการ ทะเลาะวิวาทนะครับก็ต้องระวังด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับเรามาเริ่มต้นที่ว่ามีปัญหาก่อนนะครับคือห้าไม้เท้านะครับ เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอารมณ์ร้อนนะครับมักจะนำมาสู่ความขัดแย้ง ไม่ว่าตัวท่านเองหรือว่าคนที่มาติดต่อร่วมงานกับท่านหรือ ลูกน้องคนที่ท่านต้องรับผิดชอบดูแลนะครับก็อาจจะมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่าย ก็ค่อยดูแลนะครับช่วยแก้ไขระมัดระวังใจเย็นนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น justice นะครับนี่ก็เป็นเรื่อง ของโอกาสในการที่ท่านจะ แก้ไขปัญหานะครับปัญหาที่ว่าคืออาจจะเคยเกิดขึ้นมานะครับคาราคาซังอยู่ แล้วท่านมีวันนี้นะครับในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงและมองไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาไม่ดีนะครับความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทั้งหลายทั้งปวงนะครับวันนี้ก็เคลียร์ได้ รวมทั้งเรื่องของการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาการตกลงธุรกิจการงานนะครับรวมทั้งเรื่องของนิติกรรมเรื่องกฎหมายด้วย ก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Hierophant นะครับเป็นดวงของครูบาอาจารย์นะครับหลักๆคือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือไม่ก็นักปราชญ์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้ เรื่องของแนวทางชีวิตจากบุคคลเหล่านั้นนะครับหรือไม่ก็จะเรื่องของการสร้างบุญกุศลด้วย ซึ่งเป็นดวงของคนวันอังคารที่เชื่อมโยงกับจุดเหล่านี้นะครับไม่น้อยนะครับบางคนก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมฟังเทศนาหรือไม่ก็ได้รับโอกาสดีๆเรียนรู้ต่างๆนะครับมีคนแนะนำมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยท่านก็จะผ่านปัญหา แล้วก็เริ่มต้นทำงานเริ่มต้นมีอาชีพเริ่มต้นพบกับแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่า โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับ โอกาสทางการเงินดีขึ้นมีโชคลาภมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเงินเคลื่อนไหวเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงคนวันอังคารนะครับวันนี้ควรที่จะระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทนะครับสำหรับปัญหาเก่าๆอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่ไม่ดีวันนี้ก็เคลียร์ได้นะครับจัดการได้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือรวมทั้งการทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงอะไรใหม่ๆด้วยรวมทั้งเรื่องของกฎหมายนะครับก็จะเป็นผลที่ดีและนอกจากนี้ท่านยังเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ด้วยหรือไม่ก็สร้างบุญกุศลด้วยนะครับศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองเป็นโอกาสที่ดี ในการที่จะได้เห็นทางเดินก้าวหน้ามั่นคงต่อไปผ่านอุปสรรคได้รวดเร็วขึ้นนะครับมันอาจจะมีเรื่องที่ยังไม่ ไม่ลงตัวเท่าไหร่นักเกี่ยวกับความรักคือบางคนอาจจะรอความรักอยู่แต่ว่ารอนานนิดหนึ่งนะครับส่วนโอกาสทางการเงินจะดีขึ้นรวมทั้งเรื่องโชคลาภด้วยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธ ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ยังมี การเริ่มต้นที่ดีนะครับมีบรรยากาศดีๆในการทำงานการติดต่อการสื่อสารนะครับแม้ว่าในบางสถานะนะครับท่านอาจจะเจอความรู้สึกที่ไม่ดีต้องแก้ไขปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็เป็น ช่วงเวลาที่ยังสามารถจัดการได้ครับ รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือดวงที่ เป็นเรื่องของโอกาสความเชื่อมั่นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็จะเป็นความคิดเริ่มอะไรใหม่ๆบรรยากาศที่ดีสดใสการติดต่อการทำงานจะประสบผลสำเร็จนะครับรวมทั้งประเด็นความรักด้วยนะครับแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ขยายต่อไปสร้างโอกาสใหม่ๆได้นะครับเป็นอะไรที่มันตามมาในเรื่องที่ดีๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยอะหนึ่งไม้เท้านะครับขออภัย หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับบางคนก็เริ่มต้นทำงานเริ่มต้นมีอาชีพได้งานทำนะครับอันนี้ก็มีโอกาส นะบางคนก็จะเริ่มต้นมีรายได้นะครับหลังจากทำงานมาสักระยะหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นการเงินด้วยดีขึ้นหรือบางคนที่อยากจะเริ่มต้นความรักก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับนี่คืออยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเริ่มต้นวันนี้แล้วก็พัฒนาต่อไปในวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปก็จะดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อยหนึ่งมีความสมบูรณ์มีโอกาสทางด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานการเงินทรัพย์สินต่างๆดูดีนะครับแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังมีปัญหาทางด้านของสภาพจิตใจคือมันเหนื่อยมันท้อมันเหมือนกับว่าคนกำลังรอโอกาสเหมือนกับว่าท่านกำลังเจอมรสุมนะครับก็ต้องรอบางทีก็อาจจะอึดอัดนิดนึง มีช่วงเวลาที่ดีๆรออยู่เพียงแต่ว่าบางครั้งอารมณ์มันมันอ่อนไหวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชาดาบนะครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาอาจจะเจออุปสรรคก็จริงนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานี้ท่านต้องผ่าน มีโอกาสแก้ไขได้นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถทักษะมีความพร้อมอยู่ในการที่จะผ่านตรงนั้นได้นะครับ สรุปดวงชาววันพุธนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหานะครับตรงที่ว่าความรู้สึกอารมณ์จิตใจอ่อนไหวหรือไม่ก็อุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับแต่ว่าท่านมีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขปัญหาได้วันนี้มีช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำงานเริ่มต้น สร้างอาชีพและก็เริ่มต้นมีรายได้หรือบางคนก็จะมองไปถึงการเริ่มต้นความรักด้วยนะครับบรรยากาศเหล่านี้ยังดีนะครับสิ่งดีๆยังพร้อมที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพุธนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดี ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าความมุ่งมั่นความเคลื่อนไหวได้หลายเรื่องนะครับแม้ว่าจะอึดอัด แม้ว่าจะเจอปัญหานะครับต้องระวังแต่ว่า โอกาสของการเงินโอกาสของโชคลาภยังเด็ดนะครับมีงานเข้ามีเงินเข้านะครับรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแปดดาบ ภาวะความอึดอัดความกังวลความเครียดเหมือนกับว่า เราต้องการจะทำอะไรเราต้องการอยากจะมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ว่า มันยังทำไม่ได้อาจจะเหตุผลปัจจัยที่มันเข้ามานะครับกดดันเข้ามาจากรอบๆตัวนะครับอาจจะเป็นบรรยากาศรอบๆตัวบ้างอะไรบ้างมันไม่เหมาะไม่เอื้ออำนวยก็จะทำให้เกิดความเครียดเกิดความกดดันนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานอยากจะทำงานอยากขยายงานอยากจะทำโน่นนี่นั่นต่างๆแต่มันทำไม่ได้ รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยก็ยังเป็นปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะเป็น ความจำยอมที่รู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองก็เป็นอัศวินดาบนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับบางคนก็มีช่วงเวลาของการเดินทาง อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานด้วยหรือไม่มีความเคลื่อนไหวมีความเร่งรีบในการที่จะต้องสะสางภาระการงานอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับใน เรื่องของการงานและการเงินด้วยนะครับเป็นสามเหรียญวันนี้ชาววันพฤหัสบดียังมีสิ่งที่ดีอยู่นะครับนั่นคือมีงานเข้านะครับมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดนะครับอาจจะเริ่มต้นงานใหม่หรือว่ามีงานเยอะอยู่แล้วก็รับงานเข้ามา ทีนี้สิ่งที่ตามมาคือรายได้การเงินก็จะดีขึ้นและมองไปถึงเรื่องของ สัมผัสพิเศษก็ยังมีนะครับคือถ้ามองไปถึงเรื่องของการดวงนะครับมีโอกาสดีด้วยท่านจะเข้าใจอะไรเร็วเร็วคิดอะไรได้มากเป็นพิเศษหรือไม่ก็จะมีสัมผัสพิเศษมากกว่าคนอื่นในการที่จะทำงานว่าทำอย่างนี้ได้เงินทำอย่างนี้ไม่ได้เงินประมาณนั้นนะครับมีโอกาสดีขึ้นด้วย ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่ก็ยังเป็นปมปัญหาที่ยังต้องคลี่คลายและก็ระมัดระวังนะครับอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนจากคนบางคนเข้ามาด้วยต้องระวังนะครับ สรุปดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับดวงวันนี้ยังมีภาระมีเรื่องยุ่งยากมีปัญหาต้องขบต้องคิดต้องแก้ไขอาจจะมีความอึดอัดด้วยหรือคือมันมีปัญหาแล้วยังแก้ไขปัญหาไม่ไม่ไม่เหมือนที่คิดนะครับอาจจะมี ความกดดันมาจากรอบๆตัวด้วยนะครับท่านต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการแก้ไขแต่ว่าปัญหามันยังเยอะค่อยเปลี่ยนค่อยไปดีกว่านะครับรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของคนที่จะเข้ามาซ้ำเติมด้วยทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มต้องระวังนะครับส่วนโอกาสวันนี้งานเยอะขึ้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยมีการเดินทางด้วยรับจ็อบรับฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดและก็การเงินดีขึ้นโชคลาภก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภนะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็จะมีงานด้วยนะครับมีการแข่งขัน มีโอกาสและก็เริ่มมี บรรยากาศใหม่ๆด้วยนะครับการเงินก็อยู่ในช่วงเวลาของการปรับเรียกว่าปรับการวางแผนนะครับการจับจ่ายการสร้างอาชีพต่างๆการหาเงินด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับวันนี้ใครที่ลงสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกเป็นการทดสอบเป็นการแข่งขันต่างๆนะครับวันนี้ท่าน อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องทุ่มเทเพื่อให้ได้รับผลที่ดีนะครับคือจะทำอะไรก็ขอให้หนักแน่นจริงจังเอาจริงนะครับไม่ใช่ว่าทำเล่นๆแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับก็จะมีคู่แข่งแต่ว่ามีโอกาสนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของการเงินสองเหรียญคือการจัดการการบริหารนะครับท่านอาจจะต้องหมุนหรือไม่ก็มีการดูแลเป็นพิเศษเพื่อให้การเงินมันเกิดความสมดุลนะครับโอกาสของท่านก็อยู่ที่การจัดการนั่นแหละไม่ว่าจะมีไม่มีก็ตามแต่ว่าท่านสามารถจัดการได้บริหารได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวต่างๆที่จะตามมานะครับมันเหมือนกับว่า ท่านจะผ่านพ้นปัญหาด้วยนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็จะ ผ่านออกไปจากชีวิตนะครับ และทีนี้สิ่งที่ดีก็จะเข้ามานะครับคือการหมุนเวียนของ วงจรชีวิตของท่านนะครับคือขับ อะไรที่ไม่ดีออกไป แล้วก็นำสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเป็นเรื่องความรักการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็ยังมีบรรยากาศที่ดีลูกหลานบริวารนะครับก็จะนำ นำอะไรดีๆเข้ามานะครับ มีงานมีการพบปะกับผู้คนมีความรู้สึกที่ดีๆนอกเหนือจากสิ่งที่วัดกันด้วยเงินก็อาจจะเป็นเรื่องที่วัดด้วย หัวใจด้วยก็เป็นไปได้นะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานนะครับท่านจะมีผลลัพธ์ที่ดีในเส้นทางของการแข่งขันนะครับแต่ว่าต้องเอาจริงเอาจังนิดหนึ่งนะครับชีวิตก็จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักวิถีชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับกิจกรรมใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นสิ่งดียังมีนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวัน เสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันเสาร์นะครับวันนี้นะครับชีวิตก็ยังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเข้ามานะครับจะมีเหตุการณ์ มีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ ยังเป็นปัญหาก็ยังมีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเดอะมูนนะครับคือความคลุมเครือในใจเป็นคนที่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดความรู้สึกที่มันสับสน บางทีก็หาทางออกไม่เจอนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับวิถีชีวิตทั่วไปอาจจะดีแต่เวลาอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรมันอยู่ในภวังค์ภวังค์ที่สับสนนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองถ้วยนะครับเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาก็ดีขึ้นนะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันการเริ่มต้นในตรงนี้จะดีนะครับเริ่มต้นความรักด้วยหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเมจิเชียนนะครับนี่เป็นบทบาทที่ดี โอกาสที่ดีด้วยนะครับวันนี้ชาววันเสาร์ก็จะมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วย ด้วยความรู้ทักษะต่างๆที่มีนะครับก็จะเป็นต้นทุน ของการทำงานด้วยจะมีประสบการณ์ใหม่ๆมีทักษะที่ดีก็ส่งให้ท่านได้โดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของการงานด้วยไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับก็จะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับเหล่านี้นะครับเป็นดวงของศิลปินเป็นดวงของนักปราชญ์เป็นดวงของครูบาอาจารย์หรือเป็นดวงของนักเล่าเรื่องที่ดีนะครับวันนี้สร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นมากนะครับการเงินก็จะดีขึ้นแต่ประเด็นความรักบางทีนะครับก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับก็เป็นปัญหาได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับ สำหรับชาววัน เสาร์นะครับเป็น เป็น ห้าเหรียญนะครับอันนี้เรื่องของรายจ่ายนะครับรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอาจจะไม่รู้ตัวด้วยนะครับก็ต้องระวังบ้างนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้ดวงมีลักษณะพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่มีความรู้ความสามารถมีเรื่องลึกลับเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ อาจจะมีโชคแบบไม่รู้ตัว แต่ว่ารายจ่ายเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ ประเด็นความรักอาจจะมีปัญหาในระยะทาง แต่ว่าการเริ่มต้นที่ดีก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นความรัก เริ่มต้นทำโน่นทำนี้นะครับ ก็มีสิ่งดีๆรออยู่นะครับ เพียงแต่ว่าบางทีอารมณ์นะครับ ก็อาจจะ มีความคลุมเครือสับสนบ้าง หาทางออกไปเจอบ้าง ก็เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับ ก็ถ้าแก้ตรงนี้ จิตใจหนักแน่นมั่นคง ก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ มีบรรยากาศดีๆอยู่นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของดวงนะครับ อาจจะ ไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ สวัสดีครับ